สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์สร้างรูปภาพตามจินตนาการจากรูปทรงต่างๆกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า หนึ่ง กาว และ สอง กระดาษสีที่ตัดเป็นรูปทรงต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับการทากาวนะคะ เราต้องทาให้ทั่วบริเวณขอบกระดาษเพื่อจะได้ติดสนิทกันทุกด้านและทำให้สวยงามมากขึ้นค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองมาสร้างผลงานของตนเองและนำมาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย